อยากเล่นตัวเนี้ย
เจนเอาตัวอะไรไป
สเกิร์ตมันจะหลักร้อยอย่างเงี้ยงั้นอะ
ไม่เป็นไรผมสนุกดีแต่ถ้าทุกคนตายหมดก็จะสนุกอีกแบบนึง
สเกิร์ตมันดีหลัก เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีไฟฟ้าเดี๋ยวเนี่ยมีลมสองตัวเน้นกระจายธาตุเอา
คอนเทนต์เนี่ย
อยากเอา จริง
เซียวเซียวสุดโหด
อืม
เฮ้ยผมเอาผ้าห่มออกจากเก้าอี้แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงผ้าห่มผมกองพื้นพี่เปิดเลยเปิดเลย
สุดหล่อสุดตึง
นั่นแน่ ยืนดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่
พี่มีใครเปิดอันตี่ยังอ่ะเฮ้ยเปิดอันตีว่ะสเกิร์ตโดดทุ่ม
นี นี่
ไรเดนเอาด้วยดิ
ไรเด่นโดดทุ่ม
<laughs>
ทุกคนโดดทุ่ม
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียโหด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 
เลยเดนโดดทุ่ม
อุ้ยอุ้ย 30,000 30,000อือหือ
ชี้
ไม่ต้องมีเราก็ได้นะเจน
ว่าเขาสองคน ไม่ใช่ไงเราส่วน
โอ้ยโดนตัน
อืมเท่าไหร่วะละหมื่นหมื่นหรือแสนนะ
สอง เฮ้ย
หมื่นหมื่นหมื่นเฮ้ยเอาเฮ้ย
อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยพี่
กำลังลบลง
ทำแบบนี้ได้ไง
กำลังลบลงสนามกำลังเสริม
ทำแบบนี้โอ้ยไอ้
กำลังเสริมลงสนาม
ทำไมพี่ตายพี่ตายได้ไงก็ไม่รู้
ไม่มีฮิวไม่มีฮิวเฮ้อ
ไม่พี่ไอนั่นอ่ะไอสายฟ้าตัวเนี้ยมันแรง อย่างน้อย
ไรเดนโดดทุ่ม
ก็บอกตัวเองคนทางยังมี แม้มาวันนี้ อุ้ยแรงแรงแรงตายตาย
เอาแล้วนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไม่มีโดด
โดดแล้ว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 โดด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 เอาอันตีหายอันตี
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อันตีหมด
เพื่อนผมอันตีเพื่อนผมหาย
เอาอันตีมาแล้วโดดเอาดูไม่มีโดดโอ้
เออเอายังเอายังเอายัง
เดี๋ยวรอรอบอีกรอบนึงก่อนดิอันตีหมด
ทีมก่อนทีมก่อน
ไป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 
ไป
เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้
นี่ นี่อุ้ย 20,000 20,000 20,000 20,000เห็นล่าสุด26,000กว่า
ย
เอ๊ะ20,000เลยเหรอ ตีธรรมดาได้
22,000 โดดทุ่มเทียน
ตียืน ตียืนพื้นได้แค่16,000
อัดคลิปอยู่ไปเปิดดูย้อนหลังก็ได้
ร้อย
ไหนดันไหนฟ้าไปเลย
ด้านอเล็กเปิดยัง
ไม่รู้อ่ะ
ยัง กูเห็นกูเห็น
ไปเปิดเลย
ไปเปิด ไปเปิด
<laughs>
กูเห็น
ไปตามไปตามไป
โอ้โห
ไปไปไป
เนี่ย
เราเดินกันไปนะเราเดินกันไปเดินจากตรงนู้นอะจากซูมิรุอะเดิน
ค่อยๆเดินกันไป
พี่มาเปิดเสาวะตัวนี้ก่อนผมเห็นแล้วผมขัดใจ
เดินจาก
กูจะเป็นพญานาคเทียนกูเป็นพญานาค
กูแดงแป๊ดเลย
เอ้า ทำไมดำน้ำไม่ได้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมดำน้ำไม่ได้นี่หว่าเอ้า
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เขตฟอนเทน
เอ้า
เฮ้ยไปเลื่อน
อยู่นิ่งๆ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 ไว้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนอยู่นิ่งๆไว้ก่อน
เข้าวาร์ปสิ ออ
แล้วแต่พี่คนเดียวก็ไหวเอาดิ
พี่มันไม่โดน
เลย
นี่
โอ้ย
โอ้ยขี้เกียจฟังเว้ย
พี่ ไม่เป็นไร
ตบสักที
<laughs> พี่ผมจะจมแล้ว
อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆพี่เล็งไม่โดน
โอ้ยพี่ผมจะจมโอเคป่ะ
เขาเล่นอะไรกันวะนะ
อืม
ดูดูสนุกเนาะ
โอ้ยโอ้ย เครอดแล้วพี่รอดแล้ว
โอเคเปิดวาร์ปเนาะ
โอ้ยไฟล้วนเว้ย
นี่ไง
ไฟล้วนเว้ยไฟล้วนเว้ย
โมโนไฟ
โมไม่โมโนไฟเทียนมัน
เฮ้ย เอาอะไรมาโมโนวะเนี่ย
ไม่โมโนเทียนมันซูเปอร์ไฟอ่ะมันโคตรจะซูเปอร์
โอ้โหร้อนแรงอย่างกับไฟเยอร์
น่าจะมีแค่พี่เอิร์นแรงคนเดียว
ตอนนี้พี่เอิญคือสิ่งสถิตอยู่
มามามา
โอ้ยเอาเลือดก่อนเลยกู อู้แรงกันจังเลยอ่ะโอ้ยแรงจังเลยแต่ละคนแรงพูดไปกันแหละมองเป็นเรื่องหรอก
เห็นแต่ไฟไฟใครคำถาม
แรง เรามีไฟทุกคน
<laughs> ทุกคนเป็นไฟหมด
ไปวนมา
รถใครเขาซิ่งจังเฮ้ย
เอ้ยตำรวจตำรวจเอ้ย
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจต้องโบกจอดแล้วนะ มาเดี๋ยวอันติ โอ้5,000
พอพี่แรงน้อง
โอ้ ไอ้เขาเอ้ยนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงคือของซิง เอ้ยแล้วเต่าตีคนเดียวนี่ว่าลืมดูไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้โชว์
บริหารบริหารเรื่องเราเองนะ
นี่ไงเต๋าได้เวลา showcase ละ
อ่า โอ้ยจะตายจะตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยจะตายเอ้าแล้วเปิดอันตินุย
ไปหมดหน้าที่แล้วฟูยืนเท่อย่างเดียวกับ ฟู เฉดเอาอะ
รอ skill แป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับ
เปิดอันติให้อย่างเดียวนะ
คุณรอสอง
ทำไมปุ่มมัน delay แปลกๆวะ ปุ่มมัน delay แปลกๆวะ หรือ ping กูเยอะไม่เยอะนี่
เต๋าได้เวลาเต๋าไอ้เต๋าอันตี
ครับ มาครับมาครับมาครับผมรอรีอยู่ขอโทษได้ไหมทำไมปุ่มมัน เนี่ยมัน
จีหลักแสนวะจี
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
ตายจะตายเหมือนกันแล้วพี่
เย่เต่าเหลิง เต่าเหลิงเต่าเหลิง
นิดหน่อยนิดหน่อย
อุ้ย 100,000เจ เจไม่เอาน้ำแปะให้แม่งละเหลิง
โอ้ผิดหวังว่ะแม่ง
เต่าเลือดเต็มสภาพ damage ไม่ต้องพูดถึง
เต่าเลือดเต็ม
เอ้ยเผลอกดรับไอ้เหี้ย
เชฟคงฟิเออร์อะไรนะ
อ๋อ ไอเอสโคเฟียน้องกาแฟพี่ยังไม่มีใครมีสักคนหรอก
เออ คงฟิเออร์ ไม่มีใครมีกาแฟ
เพราะก็เลิกเล่นตอนตู้มันมากันหมดอะ
แตกแล้ว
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 โล่มันแตกแล้ว
เนี่ยน้ำไม่แปะเลย น้ำแปะไม่ติด
พี่ปุ่มผมมันดีเลย
แข็งแล้ว
ไปแล้ว
แข่งแล้ว พี่ปุ่มผมมันดีเลยจริงนะเนี่ยแต่ skill ผมยังไม่มาว่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยไอ้เหี้ย
กดไปเดี๋ยว
น้ำแปะให้ดีที่สุดแล้วเชฟมันได้แค่นี้
กูรู้
เอายัง
ดูสภาพเลือด HuTao อะเต็มตลอดเลยอะ
ยังพี่ยัง
อู
อ้าว้
50,000
อืม
เฮ้ย
นี่
150,000เลยเหรอปูอะไรวะนะ
มาเว้ยมาเว้ย
เอาเว้ยบอกเลยว่าความชำนาญธาตุแค่700
ไม่มีเหมือนกัน แต่อยากเล่น Hyper Bloom ไม่เป็นไรแค่ตัวเลขมันขึ้นไอ้แค่สีเลขมันขึ้นก็พอแล้ว
เห็นมาเฟืองเด้งดอกละเกือบหมื่นก็พอใจแล้วเชฟ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยเชี่ยตายเลยนายด่าตาย
เอาเทียน กูเล่นกับใครล่ะทีนี้
เปิดอันติอยู่ออกมาปุ๊บแม่งตายเลย
นาฮิดะกูไปหวันปะ
อ้าว
นายดะรีบนอนอ่ะ
เหี้ย
นายด่าง่วง
เอ้าเดย่าก็ไป
บอกแล้ว
เดย่าก็ไป
ให้ทำกระเป๋าให้ทำกระเป๋าอาหารกัน
ทำพี่แต่ไม่มีอาหารใส่
ยิบอายแล้วพี่ตัวผมไม่เรียน้
โอ
สู้ๆแล้วกันรอบนี้ หนังชีวิตนิด
กี่โมงแล้วเนี่ย
หนังชีวิตนิดหน่อย
นอนได้ก็ดี
เอา
ลาก่อน หนอแมว
เล่น
ไม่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 
บ้า ว่าแล้วไอ้หนอแมว
<laughs> เจาะยังไงให้เข้า
ออก
หนักเข้าไปใหญ่ฮิวก็ไม่มี damage ก็ยิ่งก็ไม่มี
พี่เอิญสู้ๆพี่เอิญโดนระเหยตัวเอง
หลบก่อนเลยอย่างแรก
โอ้ยไอ้เหี้ยเบนเน็ตจะตาย
โอ้โห
ลดต้านให้แล้วเป็นเน็ตเป็นเน็ตครับเป็นเน็ตเป็นเน็ตเป็นเน็ต
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเน็ตตาย
เน็ต เป็นเน็ตลุยไปแล้ว
เป็นเน็ตตาย
ไม่เข้าไปแล้วไม่อ่านไอ้เหี้ยเลย
เดี๋ยว
เหลือแค่ลมกับไฟเหลือแค่ลมกับอิเล็กโทร
ตัวฮิวอะไรเนี่ยก็ไม่มีอะดิ
ไม่เป็นไร อัพอยู่อัพอยู่ป้า
DPS ตัวเดียวอยู่นี่อุ้ยจะตาย
ไรเดนอย่าตายไรเดนอย่าตายกูขอ
โอ้โหสุดท้ายไรเด่นเด็ดแจกข้าวไรเด่น
ไรเดนแดกข้าว
แจกข้าวดูดิ
เอ้ย
กูขอให้มึงแดก
เอ้ย
ไรเด่น
เอา ไอ้นี่หน่อย
อะไรเล่นไม่มีเข้า
รอไว้ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้คราฟนานแล้วด้วยโอ้โหมีจานเดียวสภาพ ขอกินเดี๋ยวผู้ดีแป๊บนึงค่อยๆกิน โอเคมาละ
โอ้ โอ้
ถึงทำกับข้าวไม่เป็นแต่กรุณากินขนมเดี๋ยวนี้
ผมโดนอยู่ ผมโดนอยู่
เอาไอ้ไรเดนอันตีไม่โดน
เจริญละทีเนี้ย
ไป ไป
เอาแล้วนะ
เอ้ยมาเว้ย50,000ปะ โดน
50,000ขั้นต่ำ50,000
ไม่ใช่700หรอครับ
700นั่นเออไอ้เหี้ย700ก็ได้
เอ้ยหนีไฟหนีไฟไหนฟรีไหนฟรีก่อน
อุ้ยไรนี่จะตายอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แดกข้าวครับแดกข้าว โอ้ยตายตายบอกให้คนอื่นกิน
เยี่ยม
โอ้
ข้าวเอ้า
แล้วกูเหลือคนเดียวอีกแล้ว
โอ้อุตส่าห์
ถอยทับถอย
ภาระ
เอ้า
ทับถอยทับ
วัดดาเมจภาระ
ไอ้เหี้ยภาพเดิมที่คุณเคย
อุตส่าห์วิ่งมาไกลๆแล้วแม่งยังจะตามอีก ความแรงคี80อัตราคี39.6
อืม ของกูอัตรา70ความแรง100แต่ถ้าเอามาซับของเทียนก็ดีกว่าดิ งั้นเทียนเอาฟูไป
อืม
ก็ได้มั้ง
ก็ปั้นมาซับอยู่แล้ว ถึงตอนแรกมันจะไม่คิดว่าแบบนี้เลย
ตอนแรกคิดว่าอะไรเปิดเฉย
โอ้ DPS โอ้ โอ้ DPS แล้วก็หาอะไรนะ ไอ ตัวเงือกอะ เมกุมิเหรอไม่ใช่อะตัวอะไรอะ
ๆนี่กู
โคโคมิเออ
โคโคมิเมกุมิเมกุ
กูมี
ไม่รู้คือตัวอะไรวะ
เมกุมิ เมกุมิผนึกมาร
เมกุมิคือตัวอะไร
เมกุมิเมกุมิจูจุสึไคเซน
ไม่รู้ว่ามัน หรอไม่รู้ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าตัวอะไร
เมกุมิมาเฉย
มันอยู่ในหัวไม่รู้ตัวอะไร เมื่อไอเต่ามันโหดอ่ะ
รอบนี้คือต้องจบแล้วนะ
โอ้ยไม่มีฮิวเหรอดูมาแล้ว
ฟูเปิดฮิวหน่อยครับ
ตายอีกแล้วกู
อืม
ไม่มีน้ำก็ต้องไปวะ
หัวหน้าทีม
ไอ้ฟู
ฟูยืนฮิวอยู่พี่
มึงอะฟู
เหี้ยอีกคนหนึ่งมันก็บอกให้ฮิวหน่อยอีกคนหนึ่งก็บอกฟูแปะหลับหน่อย เอ้ยมันมีฟูซีนไหนที่แม่งเปิดส่องน้ำก็ไอ้นี่ได้ป่าวะ
ไม่มี ไม่มี
แม่งฮิวแล้วก็แปะน้ำด้วยได้ไหมบ่นกันจังเลยเนี่ย
ไม่มี ต่างคนต่างความต้องการ
อืม
รอเลยจังหวะนี้
ยิง โชว์เชฟไป น้ำแม่งมาแปะตัวนู้นว่ะเชฟ
กูไปตรงนู้นก็ได้ skill หมด
โอ้ย อ่าน้ำมันไปแปะตัวนู้นว่ะเชฟตัวที่เพิ่งมา
ไอเทียน
เอาแปะแล้วเนี่ย บึ้มไป
เริ่มดิ
โอเค
โอ้ หวังผิดหวัง
อันกระต้อย
อืม
มา
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ตาย
เนี่ย ลงตั้งหลายตาเพิ่งจะได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
<laughs> ไปสุ่มตัวที่ไม่อยากได้เช่นเจนก นาฮิดะ <laughs> มองมาทำไมเอาสองตัวที่ไปกลับไปเทิร์นได้ป่าวะ แล้วเอาเรเดนกลับไปเข้าไฟแนนซ์ได้ไหม
อย่างชอบเลย
ทำไมอ่ะแต่ละตัวก็ดีจะตาย
เทียนมันไม่ชอบเลยพี่มันอยากได้ผู้สาวมันอ่ะ
นี่
พี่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 อะ
นายหาก็ผู้หญิง
พี่แป๊บนึงนะผมปวดฉี่ ปวดฉี่